ที่ร้านของเล่นเจ้าหนูพัดนะครับ ที่องค์พระปฐมเจดีย์
เอาโยกไหนนี่ก่อนดิ
มาอุดหนุนได้นะครับ ตอนนี้หนูกรหรือหนูแมวเล่นอะไรครับ
มังกร
มังกร
มีคนด้วยคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล่องมันก่อนอ๋อเป็นอย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างเงี้ยนะมังกรแล้วมันจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวน้ำหกหนูการ์ตูนเอาน้ำไปก่อน
เอาน้ำออกไป
เดี๋ยวน้ำหกเดี๋ยวน้ำหกหนูหนูพัดไปบอกหนูการ์ตูนไปนั่งกินที่อื่นก่อน
ไปนั่งกินตรงนู้น คนเอาไว้ก่อน
อ่า หนูแมวเปิดแล้ว
กระโดด
แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
กระโดด
มันมีเพลงนะ มันมีเพลง
บอกให้พี่รู้ว่า
มีเพลงแล้วอะไรอีก
เฮ้ยยา
มันมันทำอะไร มันเดินป่ะ อ๋อ มีหลายปุ่ม
ข้าเจอสัตว์ประหลาดแล้ว น่าเสียดายสัตว์ประหลาดมาดู มาเจอข้าซะดีๆ จะต้องตาย
ไอตัวนี้ชื่ออะไรจัมโบเอ
ไม่รู้
มาเกี่ยวอะไรด้วย
ก็นี่คือสัตว์ประหลาดนี่คือสัตว์เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่หายอ้าว
อ๋อ
กินอะไรเหม็นๆน่ะเมื่อกี้ได้กินอยู่ได้กินไหมลุงโชคกินเหมือนขี้เลย
ไม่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 ได้กินครับ ได้กินไหมครับ ไข่
สเปรย์แน่นอนหนูรู้
อ๋อกินสเปรย์
ไม่เห็นได้กินเลย ก็สเปรย์มันอยู่แค่แถวๆเอา เอไม่ไม่ไม่ได้หนูนั่งเลยอ่ะมา
ไม่เว้นให้หนูนั่งเลยอ่ะ
แล้วกล่องล่ะ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องใช่ไหมไอ้ตัวนึงนะ หาเรื่อง ลูกกู ลูกเหรอ ลูกฉันใครอย่ายุ่ง
โปรดใช้คำสุภาพ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เข้าใจดิ ไอ้ มือมาจากไหน ไอ้มีลิขสิทธิ์หยุดเลย <laughs> เข้าใจเปล่า
ไม่
อ๋อ อันนี้คือตัวอะไรครับ
ตัวจิ๋ว
แล้วมันจะทำอะไรมังกร
จิ๋ว
อ๋อ มันจะมา มา มา มาอะไรครับวิว
ไม่ขี่มังกร
อ่า ไหนตุ๊กตาตัวเมื่อกี้มันจะมาทำอะไรกับ มังกรบินครับ หนูแมว อยู่ไหน ตุ๊กตาอยู่ไหน อ่า หนูแมว หนูแมว ไอตัวนี้เอาโชว์ให้กล้องดูหน่อยครับ มันคือตัวอะไรครับ ไหนเอ่ย อ๋อ เนี่ยนะ ตัวเนี้ยนะ แล้วนี่มังกร มันมาทำอะไรมังกร อ่า อ้าว อ๋อ มันต้องสู้ก่อนใช่ไหมมันถึงจะขี่ได้ใช่ไหม มังกรไม่ยอมให้ขี่ใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อ ต้องต้อง ให้มันยอมเป็นลูกน้องก่อนใช่ไหมครับ อืม อ่านี่ดู เดี๋ยว หนูแมวหรือหนูกรเขาจะ ให้ตุ๊กตาไปนั่งบนหลังมังกรบินนะครับ นี่ หนูการ์ตูนว่าหนูพี่กรณ์จะทำสำเร็จไหม จะนั่งได้ป่ะครับ
ทำไม่ได้
เอารอทำไม่ได้หรอเฮ้ย หนูหนูการ์ตูนบอกหนูแมวทำไม่ได้หรอกจริงเปล่าหรือว่าเดี๋ยวคอยดูต่อไปใช่ไหมครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปอวดหนูการ์ตูนนะ อ่านี่นี่อ๋อสู้ก่อนมันยังไม่ให้นั่งยังนั่งไม่ได้ เอาต้องทำท่ายังไงครับ
บินหนี
อ๋อมันยังไม่ยอมให้ขี่ใช่ไหม อ๋อมันมีไฟด้วยนะไหนไหน
คนไม้
อ๋อ ไหนไหนทำท่ามันบินสิ บิน โอ้โหบินไปบินมา ทำเสียงลมด้วย อ๋อนี่คือท่าบินนะโอ้โหมังกรบินนะครับ โอ้โห ตัดได้นะตัดได้อ๋อไหนบินตรงๆขึ้นฟ้า พุ่งขึ้นฟ้าเลยพุ่งขึ้นฟ้าจับไว้ด้วยนะ พุ่งพุ่งตรงๆขึ้นฟ้าอ่า
จบได้ยังน่ะ
โอ้โห
จบยัง
โอ้โห โอ้เงียบๆนะครับถึงกับโวยวาย
จบหรือยังเนี่ย
อ่ะต่อไปให้ยอดมนุษย์ไปนั่งบนหลังมังกรแล้ว
มันนั่งไม่ได้
ได้สิได้สิ
ติดไม่เป็น
เอาเป็นว่าให้หนูกร นั่งทำไปก่อนนะครับทำสำเร็จแล้วบอกลุงโชคนะครับโอเค